สวัสดีค่ะ มาพบกับเสี่ยวเหยานะคะ วันนี้เราก็มีข่าวคราวของสำนักงานคณะกรรมการข้าราชการพลเรือนนะคะ หรือสำนักงานกพมาฝากกันนะคะ ก็อันนี้จะเป็นข่าวคราวของการสมัครสอบกพประจำปี 2564 มาฝากกันนะคะ ซึ่งในปี 64 นี้ถือว่า พิเศษนะคะ แล้วก็ เหมือนที่เราเดาไว้แล้วก็ไม่คิดเหมือนกันนะคะ ว่ากพจะ เปิดให้สมัครสอบนะคะ ใจดีเปิดให้สมัครสอบได้ทั้ง 2 รอบนะคะ เป็นการเปิดโอกาสให้กับผู้ที่สนใจสมัครสอบกพภาคกหรือนะคะ ก็สำหรับใครที่ยังไม่ผ่านภาคกนะคะ หรือว่ายังไม่เคยสมัครกพภาคกเลย ก็สามารถ มาสมัครได้ในปี 64 นี้กพใจดีนะคะ ก็สามารถเปิดโอกาสนะคะ ให้สมัครสอบได้ ทั้ง 2 ระบบนะคะ ไม่ว่าจะเป็นของการสอบด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์ e-Exam นะคะ และการสอบแบบกระดาษนะคะ Paper and Pencil นะคะ ก็ถือว่ากพใจดีมากๆเลยนะคะ ที่เปิดโอกาสให้ สอบนะคะ ให้เราแก้ตัวฝีมือของเราเองนะคะ ทั้ง 2 รอบนะคะ ถ้า ในวันที่ 8 นะคะ 8 มกราคม 2564 นะคะ เวลา 8:30 เป็นต้นไปนะคะ ก็จะเป็นการเปิดสอบ นะคะ รอบแรกจะเป็นการเปิดสอบของระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ e-Exam นะคะสำหรับท่านใดที่สนใจนะคะ สามารถสมัครสอบกันในรอบนี้ได้เลยนะคะ แต่ว่าค่าธรรมเนียมนะคะ ค่าธรรมเนียมในการสมัครสอบของรอบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ 330 บาทนะคะ ก็ ค่าสมัครสอบ 300 บาท แล้วก็ค่าธรรมเนียมในการสมัครสอบเป็นของธนาคารกรุงไทยอีก 30 บาทนะคะ แต่ว่าท่านใดนะคะ สมมุติว่าถ้าสมัครผ่านภาคกนะคะ ของในรอบของ e-Exam ไปแล้ว ผ่านภาคกนะคะ ซึ่งจะประกาศผลในวันที่ 28 พฤษภาคมนะคะ 2564 ก็ขอแสดงความยินดีกับท่านที่สอบผ่านด้วยนะคะ แต่ว่าท่านใดนะคะที่ยังตกวิชาใดวิชาหนึ่งนะคะ ก็สามารถมาแก้ตัวกันในรอบของ Paper and Pencil ได้นะคะ หรือว่าท่านใดนะคะ สอบผ่านกพสมมตินะคะ ระดับปริญญาตรีในรอบของอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็อยากมาสอบในรอบของ Paper and Pencil ในระดับปริญญาโทก็สามารถทำได้นะคะ นี่ก็ถือว่ากพเปิดโอกาสให้ทั้งสองระบบถือว่าเป็น เราค่ะวัดความสามารถของตัวเราเองเนาะซึ่งกพเขาให้โอกาสทั้งสองทางเลือกเลยนะคะ ก็อันนี้อยู่ที่ตัวเรานะคะ อันนี้ก็เรามาดูเลยนะคะวันที่ 8 มกราคม 2564 นะคะ ที่กพเปิดให้สมัครนะคะ ทั้งหมดมีจำนวนที่นั่งสอบในครั้งนี้นะคะ 40,998 ที่นั่งสอบนะคะ โดยแบ่งรอบละเท่าๆกันนะคะ เป็น 6 รอบนะคะ ก็คือรอบละ 6,833 ที่นั่งสอบนะคะ อันนี้ เรามาดูในรอบของที่ 1 จะเป็นรอบของระดับปริญญาโทนะคะ จะสอบวันเสาร์ที่ 3 เมษายน 2564 นะคะ ระดับ รอบที่ 2 ถึงรอบที่ 6 จะเป็นของระดับปริญญาตรีนะคะ ก็จะสอบกันตั้งแต่วันอาทิตย์ถึงวันพฤหัสแต่มีข้อแม้นะคะว่าจะต้องเลือกรอบใดรอบหนึ่งเท่านั้นนะคะ รอบใดรอบหนึ่งเท่านั้นนะคะ สมัครรอบที่ 2 เสร็จแล้วจะมาสมัครรอบที่ 5 ก็ไม่ได้นะคะอันนี้ไม่ให้สอบนะคะ ก็คือให้เราเลือกอย่างใดอย่างหนึ่งเท่านั้นนะคะ เลือกรอบนะคะ แต่ว่าสมมุติถ้ายังไม่ผ่านก็ค่อยไปแก้ตัวกันในรอบของ Paper and Pencil นะ อันนี้ในรอบของอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ที่จะเปิดกันวันที่ 8 มกราคมนะคะ เวลา 8:30 เป็นต้นไปนะคะ เดี๋ยวเรามาดู 12 สถานที่ เปิดสอบนะคะว่ามีที่ไหนให้เราเลือกบ้างนะคะ ก็มาดูเลยลำดับแรกนะคะสำนักงานกพ.จังหวัดนนทบุรีนะคะ 115 ที่นั่งสอบ มหาวิทยาลัยราชภัฏพระนครกรุงเทพ 500 ที่นั่งสอบ มหาวิทยาลัยเกษตรศาสตร์บางเขนกรุงเทพ 1,030 ที่นั่งสอบ มหาวิทยาลัยราชภัฏสวนสุนันทากรุงเทพ 892 ที่นั่งสอบ มหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์รังสิตจังหวัดปทุมธานี 310 ที่นั่งสอบ มหาวิทยาลัยแม่ฟ้าหลวงจังหวัดเชียงราย 650 ที่นั่งสอบ มหาวิทยาลัยราชภัฏพิบูลสงครามจังหวัดพิษณุโลก 463 ที่นั่งสอบ มหาวิทยาลัยอุบลราชธานีจังหวัดอุบลราชธานี 400 ที่นั่งสอบ มหาวิทยาลัยราชภัฏบุรีรัมย์จังหวัดบุรีรัมย์ 338 ที่นั่งสอบ มหาวิทยาลัยสุราษฎร์ มหาวิทยาลัยราชภัฏนะคะ สุราษฎร์ธานี จังหวัดสุราษฎร์ธานี 1,000 ที่นั่งสอบ มหาวิทยาลัยวลัยลักษณ์จังหวัดนครศรีธรรมราช 500 ที่นั่งสอบ มหาวิทยาลัยทักษิณจังหวัดสงขลานะคะ 635 ที่นั่งสอบนะคะ นี่ก็ สามารถมาเลือกที่นั่งสอบกันได้เลยนะคะ ก็เราจะต้องเลือกรอบใดรอบหนึ่งเท่านั้นนะคะ ว่าเราจะสอบที่ไหนนะคะ ถ้าอยู่ ที่ใกล้ๆนะคะ เราต้องรีบจ่ายตังก่อนเพื่อเป็นการยืนยันนะคะ ว่าเราจะมาสอบที่นี่จริงๆนะคะ แต่ว่าจ่ายตังเสร็จแล้วจะไม่ไปสอบอันนั้นก็แล้วแต่เรา <laughs> อันนี้ก็สมมุตินะคะ เราอยู่จังหวัดตรงไหนเราใกล้ตรงไหนเราสามารถดูสถานที่สอบใกล้ๆเราได้เลยนะคะ แต่ว่าถ้าอยู่จังหวัดใกล้ๆอยากไปที่ไกลๆอันนั้นก็ได้นะคะ ถือว่าเป็นการท่องเที่ยวด้วยก็ได้นะคะ แต่ว่าต้องดูที่นั่งที่เราจะไปนะที่นั่งนั้นต้องไม่เต็มนะคะ ถือว่ากพ.ใจดีมากๆเลยนะคะ สมมุติว่า รอบของ e-Exam เป็นการเราสมัครสอบในรอบของระดับปริญญาตรี เราก็สามารถสมัครสอบได้รอบใดรอบหนึ่งนะคะ แล้วก็ประกาศผลแล้วก็สอบผ่านด้วย เราอยากจะสมัครระดับปริญญาโทในส่วนของ Paper and Pencil อันนั้นก็ทำได้นะคะ อันนี้ก็แล้วแต่เรานะคะ อันนี้ก็สามารถสมัครได้ แต่ถ้าระดับปริญญาตรี เราไม่ผ่านในรอบของ e-Exam นะคะ ยังเก็บตกคะแนน 2 คะแนนไม่ผ่าน เราก็สามารถมาแก้ตัวในรอบของ Paper and Pencil ได้นะคะ อันนี้ก็ถือว่าเป็นข่าวดีของ เรามากๆเลยนะคะ อันนี้การสมัครสอบสามารถสมัครสอบได้ที่สำนักงานกพนะคะ สามารถถาม Google ได้เลยนะคะ แล้วก็เพียงเขียน พิมพ์คำว่าสมัครสอบกพแล้วก็มาเลือกหัวข้อสมัครสอบอันนี้ง่ายๆเลยนะคะ หรือถ้าจำเว็บไซต์ได้ก็สามารถสมัครที่ http นะคะ colon นะคะ slash slash job นะคะ job 2 dot นะคะ ocsc.go.th นะคะ แล้วก็ในส่วนของการสมัครสอบเพื่อวัดความรู้ความสามารถทั่วไปด้วยระบบอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็เริ่มกันนะคะในวันที่ 8 มกราคม 2564 นะคะ ตั้งแต่เวลา 8:30 น.เป็นต้นไปนะคะ ก็ชอบศูนย์ตรงไหนก็สามารถมาเลือกสมัครสอบได้เลยนะคะ ถือว่าเป็นข่าวดีมากๆเลยนะคะ ที่กพ.เปิดโอกาสให้เราได้สมัครทั้ง 2 รอบนะคะ อันนี้อยู่ที่ตัวเรานะคะว่าจะขยันอ่านหนังสือมากน้อยเพียงใดนะคะ ถ้าผ่านภาคอิเล็กทรอนิกส์นะคะ ก็ไม่ต้องสอบ Paper and Pencil นะคะ นี่ก็ถือว่ากพ.ให้โอกาสเรามากๆเลยนะคะสำหรับปี 2564 นะคะ วันนี้เราก็มีข่าวคราวของการสมัครสอบกพ.มาฝากแต่เพียงเท่านี้นะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ